เชียงรายครับ ที่จังหวัดเชียงรายมีการจัดงานวัฒนธรรมสร้างบ้านแปลงเวียงพญามังรายหลวง เจ็ดร้อยหกสิบ ปีเมืองเชียงรายครับ ที่กาดมั่วครัวฝั่งมินตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายได้ร่วมกับเครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคม ได้จัดงานวัฒนธรรมสร้างบ้านแปลงเวียงพญามังรายหลวง เจ็ดร้อยหกสิบ ปีเมืองเชียงราย ในโอกาสครบรอบ เจ็ดร้อยหกสิบ ปีเมืองเชียงรายครับ โดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน กิจกรรมในงานก็ได้มีการจัดให้มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ การแสดงประวัติศาสตร์ การสร้างบ้านแปลงเมืองของพ่อขุนมังรายมหาราช ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันด้วยครับ
ทางนี้เมืองเชียงรายเองเป็นเมืองที่พญามังรายสร้างขึ้นณเวียงชัยนารายเดิมนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า และครองราชสมบัติอยู่ณเมืองเชียงรายจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า จึงไปสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นค่ะ โดยเมืองเชียงรายมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่โดดเด่นในด้านอารยธรรมล้านนา ถือเป็นศักยภาพที่โดดเด่น ส่งผลให้เชียงรายเป็นจังหวัดด้านการท่องเที่ยวที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นของทางภาคเหนือค่ะ